ค่ะก็สวัสดีน้องหนูทุกคนด้วยนะคะ ก็วันนี้นะคะคุณชนะลิลี่ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาสอนน้องๆเนี่ย ดันทัวร์นาเมนต์ clan เออน้องๆพี่ๆเพื่อนๆเออ ดันทัวร์นาเมนต์ clan นะคะทุกคน ถ้าให้ง่ายที่สุดเลยกดกดเข้าไปใน สี่ วี สี่ ทุกคน สี่ วี สี่ เลย ปึ๊บเฮ้ยเดี๋ยวเราให้ดูก่อน อ่าคลิปนี้เราขอไม่ตัดต่อนะสำหรับคนที่ไม่รู้นะคะ ใครที่รู้แล้วก็อย่ามาคอมเมนต์หรืออะไรก็แล้วแต่ตอนนี้มีสองร้อยยี่สิบนะคะทุกคนเพิ่งไปดันมาเมื่อกี้เลย แล้วก็เลยว่าคิดว่าแบบ สำหรับน้องคนที่ไม่รู้จักเล่นไง คือแบบเพิ่งเล่นแล้วก็เพิ่งกดเข้า clan แล้ว clan เขาให้แบบ ดันทัวร์นาเมนต์ด้วยนะน้องๆอะไรพวกนี้ทุกคน ก็คือเดี๋ยวเราจะมาสอนนะ ใครที่ไม่รู้ก็ไม่เป็นไรนะคะเอ้ยใครที่รู้ เออ ใครที่รู้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ส่วนใครที่ไม่รู้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะคะทุกคน ก็ที่นานนี้ก็คือเน็ตไกลนะคะทุกคนไม่ต้องพูดมาก เจ็บคอ โอเค ดูสังเกตเพื่อนสองคนค่ะ แม่งเอ้ย อ่ากด กดไปที่ตั้งค่านะคะทุกคนตรงนี้ตรงตรงเนี้ยเออมึงเห็นน่ะ เนี่ยตรงเนี้ย เออ เห็นป่ะ กดเสร็จแล้วปุ๊บเราก็กดออกสู่ล็อบบี้ ตกลง มันจะเพิ่มครั้งละแปดอันนะคะทุกคน คือเราก็กดเข้าออกกดเข้ากดออกกดเข้ากดออกแบบเนี้ย นะทุกคนนะ ก็คือกดอยู่แบบเนี้ยทุกคนเนาะ มันก็จะทำให้อ่าทัวร์นาเมนต์ของเราเนี่ยเพิ่มนะคะ ทุกคน ดูเห็นไหมเพิ่มไหม เออมันเพิ่มเลยนะตอนแรกสองร้อยยี่สิบตอนนี้สองร้อยยี่สิบแปดนะคะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะแล้วบ๊ายบาย